ข้าวครับกับข้าว ว้าว แน่นแล้ว ใส่ปิ้นแล้วครับนี้นี่ล็อกแล้ว ไอ้ข้างในพับล็อกแน่นแล้วพับแหวนแล้วนะอันนี้แล้วน็อตโชคแน่นแล้ว น็อตหมากล่าง19แน่นแล้ว24แน่นแล้ว19 2ตัวแน่นแล้ว24แน่นแล้วครับ อันนี้ไว้วันหลัง ขาดอยู่ดังอยู่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนวันหลังอันนี้ ข้างซ้าย เดี๋ยวดูข้างขวา ข้างขวานี่แน่นแล้วครับล็อกแล้วเนี่ย อันนี้ล็อกแล้วข้างในพับแล้วนะน็อตโชคแน่นแล้ว ไอ้น็อตนั้นถูกต้องแล้วแคมเบอร์ ไอ้น็อต ปิ้นลูกหมากล่างแน่นแล้ว19แน่นแล้ว2ตัวน็อตโชคแน่นแล้วครับ ตัวนี้ไว้วันหลังครับ จะลากทำไมวะวันนี้โอ้6743ครับ อันนี้แน่นโอเคเดี๋ยวตั้งศูนย์ครับจบแล้ว ไม่มีปัญหา โอ้ ข้าวกับข้าว โอ้ แน่นแล้ว โอเคนะ9แน่นแล้วหมดแล้วน็อตโชคแน่นแล้วครับ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวใส่ล้อตั้งศูนย์ ถ้าเบรกก็เปลี่ยนมาใหม่เหลือเยอะอยู่ถ้าเบรกไม่หมดครับเหลือเยอะ จานเนี่ยใช้ไม่ได้นะจานดิสเบรกต้องเปลี่ยนทิ้งอ่ะวันหลัง จานดิสเบรกใช้ไม่ได้ หมด 5โอ้จานดิสเบรกวันหลังต้องเปลี่ยนครับเกียร์ไม่ได้แล้วหมด เดี๋ยวนี้2ตัวเดี๋ยวมาตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่ง 41